ครับ เด็กมิกแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
น้องมิกครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
5 ขวบครับ
5 ขวบ แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เล่น Rolerblade ครับ
เล่นได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้ขนาดไหนเอ่ย
กลางๆ
หรอกลางๆไหนโชว์หน่อยได้ไหม
ใช่
ได้ เอาเลย ยืนขึ้น พอได้ไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยังซิ่งไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เดี๋ยวคาดว่าต่อไปจะซิ่งได้มากกว่านี้ นักกีฬา กลับมานี่ โอ้ ว้าวลมแรงมากเลย มาเร็วๆ
มันตกแล้ว น้ำหยดใส่เร็วๆเดี๋ยวเราเบ็ดจะแค่นี้ เร็ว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 
จริงเด้ ว้าว มืดมาเลย โทโทโท